เป็นยังไงกันบ้างล่ะชาวอิ่มแป้ของลุงหนวด Go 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 ที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ไม่เคยทำให้ผิดหวังครับและใครที่ยังไม่ได้เข้าบ้านเขียวของลุงหนวดนะครับเข้าไปได้เลยครับที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์บอกเลยคุณจะได้กลายเป็นชาวอิ่มแป้กันทุกคนและ3คู่โดนใจประจำวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเดี๋ยววันนี้จัดให้ต่อเลยครับพี่น้องมาเริ่มกันที่คู่แรกครับเป็นบอลลาลิก้าสเปนครับกิโรนาเจอกับราโยบาเยกาโนครับในเวลาเที่ยงคืนครับโดยผลงานของคิโรนาครับต้องบอกเลยฤดูกาลนี้ไม่ดีนะครับผลงาน5นัดหลังสุดนะครับแพ้3ชนะ2และแพ้มา3เกมติดแล้วครับแพ้ต่อบาเลนเซียแพ้ต่อปารีสแซงต์แชร์แมงแพ้ต่อบาร์เซโลนานี่คือการแพ้3นัดติดนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างราโยบาเยกาโนครับผลงานอยู่ระดับกลางๆครับค่อนข้างจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะเสมอ2แพ้2ชนะ1ครับชนะแค่1เกมจาก5เท่านั้นครับโดยวันนี้ครับทางด้านคิโรนาครับจะมาในแผน 4-2-3-1 โดยหน้าเป้าของเขาจะเป็นอานาลดานยูมาครับส่วนทางด้านราโยบาเยกาโนครับจะมาในแผน 4-4-2 ครับโดยหน้าคู่ของเขาจะเป็นอาร์ดี้อัมบลาบลาครับกับอีซี่บาลาซอนครับโดยวันนี้ในมุมมองส่วนตัวของลุงสำหรับคู่นี้นะครับกิโรนาเนี่ยกำลังเผชิญปัญหาเรื่องฟอร์มการเล่นครับเขาแพ้3เกมติดแล้วรวมทุกรายการนะฮะแต่เกมนี้จะแตกต่างจากเกมที่แพ้ซะหน่อยครับเพราะว่าเกมนี้จะได้เล่นในบ้านครับเพราะว่าการแพ้ส่วนใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นนอกบ้านนะครับแล้ววันนี้ลุงมองว่ากิโรนาเล่นในบ้านเนี่ยเพื่อตอบแทนแฟนบอลที่ตามมาเชียร์ถึงที่แน่นอนต้องงัดฟอร์มเก่งออกมาครับส่วนทางด้านราโยบาเยกาโนครับผลงานเนี่ยไม่แพ้ใครมา2เกมติดนะครับโดยชนะ1เสมอ1ครับและเกมล่าสุดยันเสมอแอตมาดริดได้ถือว่าไม่ธรรมดาครับแต่ลุงมองว่าการเจอคิโรนาในบ้านแบบนี้ราโยบาเยกาโนถือว่าเป็นงานยากของพวกเขาครับลุงก็เลยยังมองว่าคิโรนาเจ้าบ้านยังดูดีกว่าครับพี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่2ครับบาร์เซโลนาครับเจอกับเคตาเฟ่ครับในเวลาตี 2ครับเป็นบอลลาลิก้าสเปนนะครับผลงานของบาร์เซโลนาค่อนข้างดีครับในลาลิก้าถ้าไม่นับแชมเปี้ยนลีกที่แพ้ต่อโมนาโค1-2ครับแต่ถ้านับลาลิก้า4นัดล่าสุดชนะ4เกมรวดครับส่วนทางด้านเกตาเฟ่ครับ5เกมหลังสุดยังไม่ชนะใครเลยครับแพ้2เสมอถึง3เกมครับโดยวันนี้ครับทางด้านบาร์เซโลนาครับจะมาในแผน 4-3-3 ครับ3ตัวรุกของเขาจะเป็นรามินยาเมาไอ้เจ้าหนูคนนี้ทีเด็ดจริงๆครับและตัวรุกด้านข้างอีกตัวหนึ่งก็อย่างราฟินยาครับและหน้าเป้าอย่างโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับส่วนทางด้านเคตาเฟ่ครับจะมาในแผน 5-3-2 ครับหน้าคู่ของเขาเป็นเบอร์ตูยิลดริมนะครับจับคู่กับคริสตาดุสอูเช่ฮะ โดยวันนี้ครับในมุมมองส่วนตัวของลุงครับเกตาเฟ่เนี่ยต้องเล่นเกมรับแน่นอนครับในการมาเยือนบาร์เซโลนาครั้งนี้ครับแต่ทางด้านบาร์เซโลนาครับผลงานโดยรวมในลาลิก้าเนี่ยค่อนข้างดีอย่างที่ลุงบอกไปครับและฮานซี่ฟลิกผู้จัดการทีมคนใหม่ของทางด้านบาร์เซโลนาค่อนข้างมีแผนหลากหลายและวิธีการเล่น DNA ของบาร์เซโลนาค่อนข้างใช้กับบาร์เซโลนาชุดนี้ได้อย่างลงตัวครับและตัวอันตรายอย่างรามินยาเมาพร้อมทำประตูอยู่เสมอครับและมีหน้าเป้าอย่างโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ที่คอยล่าตะข่ายอยู่นะครับลุงเลยมองว่าเกมนี้เนี่ยเพดานให้มา 1.5 ลุงมองว่าบาร์เซโลนายังไง 2 ลูกต้องมีครับ เพราะนั้นจับไปที่บาร์เซโลนาดีกว่าครับพี่น้องต่อกันที่คู่ที่ 3 ครับเป็นบอลยูโรปาลีกครับกาลาตาสลายครับเจอกับ PAOK ครับในเวลาตี 2ครับโดยผลงานของกาลาตาสลายนะครับ5เกมหลังสุดนะครับชนะ 4 แพ้ 1 ครับและชนะมา 4 เกมติดแล้ว ส่วนหน้าทีมเยือนผลงานก็ใช่ย่อยครับ PAOK นะครับชนะ 4 เสมอ 1 ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับโดยวันนี้ครับทางด้านกาลาตาสลายครับจะมาในแผน 4-2-3-1 โดยหน้าเป้าของเขาจะเป็นตัวที่ยืมมาจากนาโปลีอย่างวิกตอร์โอซิมเฮนครับตัวนี้อันตรายจริงๆครับและจะมีตัวลุกที่คอยขับเคลื่อนเกมอย่างคริสเมอร์เทนครับคอยขับเคลื่อนส่งให้โอซิมเฮนทำประตูนะครับส่วนทางด้าน PAOK ครับจะมาในแผนเดียวกันครับ 4-2-3-1 โดยหน้าเป้าของเขาเป็นทาริกทิซูดารีครับจะเป็นกองหน้าตัวเป้าให้กับทางด้าน PAOK ครับโดยวันนี้ครับในมุมมองส่วนตัวของลุงครับกาลาตาสลายเนี่ยทำผลงานได้ดีต่อเนื่องครับชนะมาติดติดกันเลยครับและเกมล่าสุดก็ชนะเฟเนบาเช่มาทีมตัวเต็งจากตุรกีนะฮะอยู่ลีกร่วมกันนะฮะและชนะคู่แข่งตัวฉกาจมาได้แบบนี้เป็นการชนะ 4 นัดติดกันครับและเกมนี้ได้เล่นในบ้านต่อเนื่องขณะที่ PAOK ทำผลงานได้ดีเหมือนกันครับชนะ 4 จาก 5 เกมครับแต่คุณภาพโดยรวมลุงยังมองว่าเป็นรองทางด้านกาลาตาสลายครับเพราะนั้นคู่นี้ลุงให้ความเป็นเจ้าบ้านของกาลาตาสลายครับน่าเชียร์กว่ามากๆครับพี่น้องก็จบลงไปกับ 3 คู่โดนใจประจำวันนี้นะครับถ้าหากใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมนะครับที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์นั่นคือของดีเลยครับบอลสดที่เขาโม้ไว้ว่าได้ 10 ไม้บวกๆจริงหรือเปล่าไปพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองครับแล้วจะรู้ว่ามันดีจริงหรือเปล่านะครับพี่น้อง